สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับมังงะวันพีชในตอนล่าสุดนะว่าในตอนนี้เนี่ยกลุ่มหมวกฟางได้ทำการพลิกสถานการณ์ได้สำเร็จและนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้เขาสามารถจับตัวยอร์กเป็นตัวประกันและเขาก็ยังสามารถใช้ยอร์กนั้นต่อรองกับรัฐบาลโลกเพื่อที่หลังจากนี้เขานั้นจะได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นในการพาเวก้าพังนั้นหนีออกจากเกาะตามคำสัญญานั่นเองนะฮะ แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้ของกลุ่มหมวกฟางมันก็ไม่น่าจะง่ายได้ขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความที่ว่านอกเกาะเอเคในตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีกองเรือหนึ่งร้อยลำที่ล้อมเอาไว้และไหนจะยังมีเหล่าพลเรือโทเก้าคนพลเรือเอกคิซารุและก็ผู้เฒ่าแซเทิร์น ซึ่งจากเรื่องราวพวกนี้ก็เลยทำให้แผนการกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันดูเป็นไปได้ยากสักหน่อยแถมเนื้อหาในตอนล่าสุดมันก็ได้ตัดบทแล้วก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะว่าทำไมกลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขานั้นถึงสามารถจับตัวยอร์กแล้วก็เป็นฝ่ายได้เปรียบในปัจจุบันได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะได้เห็นว่ายอร์กเนี่ยเธอนั้นได้ออกคำสั่งให้เหล่าเซราฟิมนั้นจัดการทุกคนที่อยู่ที่เอ็กเฮดและนั่นก็หมายความว่าการที่พวกลูฟี่สามารถจับตัวยอร์กได้นั่นหมายความว่าพวกเขานะฮะก็น่าจะสามารถจัดการเหล่าเซราฟิมได้สำเร็จเพราะว่าก่อนหน้านี้โซโลนั้นก็ได้บอกนะว่าจุดอ่อนเซราฟิมเนี่ยนั่นคือการที่พวกเขานั้นต้องโจมตีในช่วงเวลาที่เหล่าเซราฟิมเปลวไฟด้านหลังของพวกเขานั้นดับลงซึ่งในช่วงเวลานั้นมันจะทำให้ร่างกายที่เหมือนกับว่าเป็นอมตะเซราฟิมเนี่ยสามารถโจมตีเข้าแล้วก็จัดการเขาได้ในเวลานั้นแต่ว่าอีกหนึ่งหนทางที่น่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือเป็นไปได้หรือไม่ในช่วงเวลาที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยกำลังต่อสู้กับเหล่าเซราฟิมเนี่ยก็จะได้มีการแบ่งคนเพื่อทำการจับตัวยอร์กเอาไว้แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยยกเลิกคำสั่งเหล่าเซราฟิมอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่ายอร์กนั้นก็ไม่น่าจะมีความสามารถในการต่อสู้ที่มากมายขนาดนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยกลุ่มหมวกฟางนั้นก็อาจจะใช้แผนการนั้นในการพลิกเกมก็เป็นได้ และการที่ในตอนนี้พวกเขาได้มีแผนในการจับตัวยอร์กมันก็น่าคิดนะว่าแผนการนี้จะมีโอกาสสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้ยอร์กเธอนั้นก็ถูกห้าผู้เฒ่านั้นสั่งฆ่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้ยอร์กเนี่ยเธอนั้นจะถูกปล่อยทิ้งและกลุ่มหมวกฟางนั้นก็ไม่สามารถใช้เธอเป็นตัวประกันได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าข้อมูลล่าสุดมันกลับมีเรื่องราวที่ว่าในตอนนี้ห้าผู้เฒ่าพวกเขานั้นต้องการตัวยอร์กในการสร้างมาเธอร์เฟมโดยที่มาเธอร์เฟมนี่ก็อย่างที่เรารู้กันดีแล้วมันเนี่ยคืออาวุธที่ท่านอิมใช้ในการถล่มเกาะลูเซียก่อนหน้านี้แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะยังไม่สมบูรณ์แต่ห้าผู้เฒ่าเนี่ยก็ยังต้องการให้ยอร์กนั้นผลิตมันเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นการอัปเดตล่าสุดนั้นก็เลยทำให้ยอร์กเนี่ยยังมีคุณค่าต่อห้าผู้เฒ่าแล้วก็มีโอกาสสูงมากที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะสามารถใช้ยอร์กเป็นตัวประกันได้สำเร็จ แต่ว่าปัญหานี้อยู่ที่ว่าถึงแม้ว่ายอร์กเนี่ยจะยังมีความสำคัญต่อห้าผู้เฒ่าก็จริงแต่ว่าพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยกลุ่มหมวกฟางนั้นหนีไปเพราะล่าสุดเนี่ยคิซารุพร้อมกองเรือนั้นก็ได้มาถึงเอเคเรียบร้อยแล้วและนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เราจะได้เห็นนะว่าการที่ในตอนนี้นั้นมีกองเรือหนึ่งร้อยลำได้มาล้อมรอบเกาะเอเคที่มีกลุ่มหมวกฟางเอาไว้เนี่ยมันก็ทำให้เราได้เห็นนะว่าในตอนนี้รัฐบาลโลกพวกเขานั้นได้เปรียบและก็สามารถเริ่มสงครามได้ตลอดเวลา และนั่นก็ไม่แน่นะว่าข้อต่อรองกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถใช้ได้จากเหตุการณ์ในปัจจุบัน เพราะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดถึงแม้ว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นจะอยู่ในฟอนเทโดมก็จริงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดพวกเขานั้นต้องออกมานั้นก็ต้องปิดฟอนเทโดมแถมฟอนเทโดมนั้นก็จะมีตัวเลขหนึ่งร้อยซึ่งมันคือตัวเลข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ barrier เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งน่าคิดนะว่าตัวเลข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะหมายความว่าถ้าเกิด barrier นั้นถูกโจมตีเปอร์เซ็นต์พวกนี้เนี่ยมันจะลดหายไปแล้วมันจะถูกทำลายได้หรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นมันก็จะยิ่งมีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้รัฐบาลโลกเนี่ยจะเปิดสงครามกับกลุ่มหมวกฟางแล้วก็ใช้วิธีในการแย่งชิงตัวยอร์กมาใช่ไหมฮะเพราะว่าในตอนนี้การที่มีพลเรือโทเก้าคนแล้วก็พลเรือเอกอยู่ที่นั่นรวมทั้งแซเทิร์นที่มาที่เอเคด้วยตัวเองเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสเข้าไปใหญ่ที่รัฐบาลโลกจะเปิดสงครามต่อสู้กับจักรพรรดิหมวกฟางเพราะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดแซเทิร์นเนี่ยเขานั้นก็ได้พูดออกมาคำหนึ่งนะว่าเหล่านักวิจัยที่เหนียวไปได้เนี่ยถ้าเกิดเจ้าพวกนั้นรู้ถึงหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจงไปกำจัดนักวิจัยพวกนั้นซะ และการที่เวก้าพังนั้นศึกษาเกี่ยวกับหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยแน่นอนนะว่าแซเทิร์นนั้นก็ไม่สามารถปล่อยเวก้าพังไปได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่กองเรือหนึ่งร้อยลำกับคิซารุและก็ฮับเบิลเทาแซเทิร์นจะทำการเปิดฉากโจมตีแล้วก็ต่อสู้จากพันหมวกฟางเนี่ยมันก็จะมีโอกาสมากกว่าที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะหนีรอดไปได้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าที่น่าตลกนั่นคือรุจิในตอนล่าสุดเนี่ยเขานั้นก็น่าจะรู้ตัวนะว่าไม่สามารถทำอะไรได้ก็เลยทำให้เขาทำได้แค่ยืนมองแล้วก็ยืนดูแผนการของพวกลูฟี่ก็เท่านั้น โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้นะฮะส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ